เอ้าสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เป็นขั้นตอนการทำน้ำซอสคาโบนาร่านะครับ เราไม่ใช้น้ำมันนะครับ เนื่องจากหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็มีน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ก็เอาลงไปโคเลนะครับ เปิดไฟปานกลางนะครับ ไม่แรงมากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะครับก็จะทำให้ น้ำมันใน ตัวของหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ออกมานะครับ แล้วก็โคเลโคเล ทุกคนได้ได้กลิ่นหมูไหมไหมครับ นะครับ ก็กลิ่นก็จะออกมาประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปก็จะได้กลิ่น หมูไหม้นะครับคูเลโคเลนะครับ ไฟร้อนประมาณปานกลางนะครับ หมูสามชั้นที่ลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะเคี่ยวจนเขากรอบนะครับ อ้าวหลังจากเคี่ยวหมูสามชั้นนะครับ ไปเราก็จะได้น้ำมันหมูนะครับ เอาไว้ใช้ทำงานต่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโคเลกระเทียมนะครับ ลงไปก่อนนะครับ หมูหมูอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้หมูสามชั้นไปทีก็หมู ทีนี้เราก็เอา ฮอทดอกนะครับ ลงไปด้วยที่เราเตรียมไว้ อันนี้ได้สำหรับสองจานนะครับ เพราะสปาเกตตี้เหลือประมาณสองจาน อันนี้ก็จะเป็น เอ่อจริงๆคนถ่ายคลิปไม่ได้แหลกนะครับ เพราะว่ามีหน้าที่ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับ มันแหลกไม่ได้นะครับ เนื่องจากแก้วไม่มีนะครับ แก้วเหี้ยนนะครับ อ้าวเราคูเลจังหวะนี้ไปประมาณสัก สามสิบวินะครับ เพื่อให้หมูนะครับกับ อ่า ฮอทดอกเนาะมันเข้ากันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ จะจบในคลิปเดียวไหมเสร็จแล้วก็ตามด้วย ครีมนะครับ ครีมนี้เราใช้ยี่ห้ออะไรครับ
อย่าไปอยากรู้เลย
นี่นะครับ น้ำครีมซอสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ทำซอสคาโบนาร่าอย่างเดียวเลยนะครับ
นี่ นี่หอมมาก
เฉพาะคาโบนาร่าเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ต้องใส่น้ำต้มลงไป
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำต้ม น้ำต้มนี้เป็นน้ำต้มเส้นใช่ไหมครับ
อ่าใช่จ้ะ
ที่ที่เราพักไว้นะครับ ก็คือน้ำต้มเส้นก็ยังมีต้มเส้นมักกะโรนีนะครับ ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับ ก็ ผสมน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้ได้รสกลมกล่อมนะครับ น้ำซุปอย่าทิ้งนะครับ น้ำต้มเส้นเราเก็บไว้สักถ้วยหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ใส่ ตอนที่เราปรุงน้ำซอสคาโบนาร่านะครับ หลังจากนี้ก็เคี่ยวเคี่ยวไปประมาณสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมันเข้ากันนะครับ ถ้ามันแข็งก็เราก็ใส่น้ำที่เราต้มนะครับ ลงไปเพื่อให้เกิดความ ลื่นไหลในการคูลนนะครับ ชีสครับชีสโอ้โห เป็นแท่งๆเลยนะครับ เข้าไปเพื่อให้เกิดความเหนียว นะครับ ความเหนียวนุ่มความเค็มก็จะมีรสชาติเค็มๆนะครับ เสร็จแล้วเติมน้ำตาลนิดนึงนะครับ
เกลือ
ออกเกลือนะครับ เติมเกลือเข้าไปนิดนึงปรุงรสนะครับ ก็ออกให้เป็นปลาแหลมปลาแหลมน้อยนึงนะครับ ในระหว่างนี้ก็เราก็คูเลคูเลไปไม่ต้องแรงนะครับ ก็คือรอให้ น้ำครีมกับ ชีสนะครับ มันผสมละลายเข้าไปด้วยกันโดยใช้ไฟนะครับปานกลางนะครับ หลังจากนี้ก็ชิมนะครับ
อร่อยนะ อร่อยเลย
เห็นไหมครับเราเติมเราเติมเกลือประมาณหยิบมือนึงนะครับ
เอาอีกเอาเอาเกลืออีก
เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับส่วนเราจะชอบรสจัดนะครับ
ใส่ไปให้หมดนี่แหละ
ทีนี้โอ้เมื่อกี้ก็เหลือไว้นิดนึงนะครับ นะถ้าเราชอบรสจัดเราก็ใส่เกลือนะครับถ้าเราชอบ ให้มีรสชาติออกหวานเราก็เพิ่มน้ำตาลไปนิดหน่อยนะครับค่อยๆเติมนะครับคือจริงๆน้ำซอสมันสามารถเติมเค็มเติมหวานได้นะครับถ้าเรามือหนักหน่อยนี่แก้ยากเลยนะครับ อ่าหลังจากนี้เราหยอดพริกไทยนะครับพริกไทยเราบุบๆนะครับไม่ต้องแบบไอ้นั่นเยอะนะครับ
เอาอีก
เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนะครับประมาณสักสามนาทีได้นะครับหลังจากโคเลใส่ พริกไทยนะครับ
ใส่เส้น
เราก็เอาเส้นลงไปก่อนระหว่างระหว่างนี้คือสามารถปิดไฟได้เลยนะครับ
ปิดไฟเลย
ปิดไฟเลยนะครับปิดไฟได้เลยแล้วก็เอาเส้นลงไปนะครับการผัดน้ำซอสชุดนี้ก็จะได้ประมาณสามสองสองจานเนาะ ถ้าไปในร้านนะครับถ้าเรากินเองนะครับในร้านก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น
แปดสิบบาทเก้าสิบมีนะครับอ่ะดูนะครับหลังจากใส่เส้นเข้าไปเยอะนะครับก็จะทำให้มันแคนนะครับมันแช่นนะครับ
ก็แบบนี้แหละ มันก็จะออก
เหนื่อยนิดนึงนะครับเทคนิคอยู่ตอนนี้นะครับไข่เราใช้ไข่แดง
ไข่แดงอย่างเดียว
ไข่แดงนะครับอันนี้คือตอนท้ายนี่คือเราปิดไฟแล้วนะครับ
ปิดไฟรอให้มันเย็นนิดนึง
อ่าแล้วเราก็ใส่ไข่นะครับนี่คือเทคนิคในการไล่ไข่ขาวนะครับก็จะใส่ไข่แดงลงไปทำไมถึงใส่ไข่แดงตอนที่เรามาผสมตอนนี้นะครับก็เพื่อไม่ให้ไข่มันเป็นขุยนะครับเพื่อจะทำให้มันน่ากินนะครับก็ใส่ไข่ลงไปตุ๊บ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เมื่อเราได้ไข่แดงนะครับ ลงไปนะครับโดยวิธีการไล่ไข่ขาวนะครับเราก็จะโคเลโคเลนะครับ พอโคเลโคเลเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ
กินได้แหละ
กินได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบเค็มหวานมันเราเติมได้นะครับเพราะเราไม่ได้ทำรสจัดนะครับ ก็คือว่ามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ
จืด
นะครับสวยๆอย่างนี้นะนี่น้ำคาโบนาร่าแต่ว่าน้ำซอสนี่น่าจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้เส้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ๆเดี๋ยวจะตักใส่จาน
อ่ะถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับคลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยก็ดูให้จบนะครับเอาสามารถเอาไป ผัดกินเองได้ที่บ้านเลยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม จุ๊บๆปลาปองปีเยกุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยว
อ้าวสุดท้ายแล้วนะครับก็ตัก
อูชิ
ใส่จานอ่านี่นะครับก็จัดให้สวยนะครับถ้าอยู่ในร้านก็จานนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
หลายบาท วัตถุดิบวันนี้หมดไปห้าร้อยนะคะ
สั่ง นี่ครับสีสวยทีเดียวครับผม อ้าวฝากติดตามหน่อยนะครับอร่อยอร่อยสวยๆเลยครับวันนี้
เฮ้ยทำไมใส่เยอะ
แต่ว่าคนถ่ายคลิปไม่ได้ถ่าย ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสวยด้วยนะครับทำอาหารนอกจากสวยแล้วน่ารักแล้วทำอาหารอร่อยด้วยนะครับ แต่นิสัยนี่ต้องไปวัดกันเองนะครับช่วยไม่ได้นะครับเราจะโชคเราจะดวง
ใส่ดี
ขอบคุณทุกคนครับผมที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ
ยังเลย เดี๋ยว
แต่งด้วยหมูกรอบสุดท้ายโอ้น่ากินที่ผายหกหกนาทีครับคลิปนี้ มา
เสร็จ